สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 392 แล้วนะคะคุณท่าน จำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 392 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 23 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่1นะคะคุณท่านวันนี้นะคะ เป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะคุณท่าน มาพร้อมใบประกาศด้านหลังนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นกล้องให้ชมกันนะคะ หรือจะเป็นรายการที่2รายการที่3นะคะ เป็นวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะท่าน เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะ วันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่าน ได้แบ่งปันมานะคะ ต้องจองให้ทันนะคะท่าน ได้พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ หรือจะเป็นรายการที่4ค่ะ เป็นเหรียญศิลาฤกษ์นะคะท่าน เป็นเหรียญมหามนนะคะ เหรียญบาทกลมใหญ่ค่ะ ของหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ หรือจะเป็นหมายเลข 19 20 21 นะคะท่าน สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขสายด่วนสายตรงได้เลย ที่เบอร์ 089-192-7153 ของท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ ท่านใดจองทันปิดทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะท่าน มาเริ่มกันที่รายการที่1วันนี้เลยนะคะ วันนี้นะคุณท่านขอเปิดด้วยนะคะ เปิดด้วยงานประกวดเลยนะคะ งานสายประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะ ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมกันก่อนค่ะท่าน นี่ค่ะ เป็นบานใหญ่เลยนะคะท่าน เป็นกรอบรูปค่ะ กรอบสีทองบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วัดระฆังนะคะท่าน สมเด็จวัดระฆังเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ประเภทนะคะ เป็นพระเบญจภาคีด้วยนะคะ ได้รับรางวัลที่1นะคะท่าน ใส่กรอบนะคะท่านสวยงดงามนะคะ กรอบทองนะคะท่าน เป็นใบประกาศนียบัตรเลยนะคะ บัตรรับรองนะคะ พระสมเด็จรายการนี้นะคะ สวยงดงามมากเลยนะคะมารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะสมเด็จองค์นี้นะคะท่านใดที่กำลังมองหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะท่านไว้บูชากันนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะมาพิจารณาองค์นี้กันได้เลยนะคะเป็นพระเนื้อผงของท่านที่ สภาพสวยสมบูรณ์มากเลยนะคะ 100% ของท่านนี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะนี่ค่ะ ลงกล้องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ผิวพระดั้งเดิมเลยนะคะท่านสภาพท่านสวยนะคะอยู่ในเลี่ยมของท่าน นี่ค่ะไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะองค์สวยสมบูรณ์ 100% ค่ะมวลสารดั้งเดิมนะคะ เลี่ยมกรอบของท่านเนื้อองค์พระเนื้อผงสีขาวแบบนี้เลยนะคะเนื้อเก่าเดิมค่ะ นี่ค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะลายไทยนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน สวยงามมากๆเลยนะคะท่านใดจองทันปิดทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จัดส่งฟรีนะคะท่านพร้อมกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะท่าน นี่ค่ะ สักครู่นะคะ ด้านหลังนะคะท่านจะสามารถนะคะแขวนได้หรือว่าตั้งโต๊ะโชว์ได้เลยนะคะพร้อมกรอบรูปบานใหญ่ค่ะ ท่านใดนะคะสนใจรายการนี้นะคะท่านพระสมเด็จนะคะองค์สวยๆแบบนี้ค่ะ รายการที่1วันนี้นะคะท่านเปิดแบ่งปันนะคะที่ 2,700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 2,700 บาทนะคะท่านท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะท่านพูดคุยสอบถามกันได้นะคะสวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะ 2,700 บาทเท่านั้นค่ะได้รับใบประกาศไปเลยนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะคะท่านเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะลงยาสีม่วงค่ะท่าน เหรียญลงยานะคะได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะท่านท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นเจริญพรล่างเก็บนะคะมาพิจารณาองค์นี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ เหรียญนะคะท่าน รายการที่2วันนี้นะคะขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทพร้อมส่งนะคะเหรียญนี้นะคะท่านเหรียญเจริญพรล่างค่ะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะคุณท่านตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ องค์นี้ต่อโค้ดหมายเลข23นะคะคุณท่านเลขโค้ดต้นๆกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดวงตาท่านคมชัดจมูกปากนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่านเหรียญเจริญพรล่างค่ะ ลงยานะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะท่าน เมตตามหานิยมนะคะ วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นเหรียญปี 2564 นะคะท่านในอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ หลายท่านก็เก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะท่าน หมายเลข2แบ่งปันที่700ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ อายุวัฒนมงคล 79 ของท่าน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองซาตินนะคะท่านเนื้อทองแดงซาตินนะคะ แล้วก็ลงยาสีเขียวค่ะ นี่ค่ะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชื่อดีชื่อมงคลด้วยนะท่านรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ ควรมีเก็บไว้นะคะ หลายท่านนะคะท่านก็เก็บกันแล้วนะคะ ไม่ปล่อยแล้วนะคะ บางรุ่นบางองค์หนูได้มาหนูก็ไม่ปล่อยแล้วนะคะท่าน วันนี้นะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ มีมาให้ ชมกันนะคะ2เหรียญด้วยกันค่ะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทพร้อมส่งนะคะ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ เนื้อทองแดงซาตินลงยาค่ะท่าน นี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะเหรียญสวยนะคะท่าน สวยงามมากๆเลยนะคะ ทองเงินรวยเฮงนะคะ หมายเลขโค้ด567นะคะท่านรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยค่ะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4นะคะ รายการนี้นะคะท่าน เป็นที่ระลึกนะคะ วางศิลาฤกษ์นะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองของท่าน เป็นเหรียญมหามนนะคะ เหรียญกลมนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นเหรียญกลมใหญ่นะคะ ต่อโค้ดนะคะท่านของหลวงปู่ทิมนะคะ ใบหน้าหลวงปู่ทิมท่านชัดเลยนะคะ เหรียญกลมใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ วันนี้ขอแบ่งปันพิเศษนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่ทิมนะคะ ขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะท่าน550บาทนะคะ เนื้อทองแดงนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ท่านใดปิดทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หมายเลข4นะคะท่าน550บาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อโค้ดหลวงปู่ทิมค่ะ เก็บได้เก็บนะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ลายเส้นคมๆสภาพผิวพระนะคะท่าน นี่ค่ะ ให้ชมด้านหลังนะคะเหรียญกลมใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ศิลาการเปลือยนะคะ วางศิลาฤกษ์นะคะ วัดระหารไร่นะคะ550บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะท่านเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะคะวัดประดู่ชิมพีกทมนะคะ2521ถึง2523ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะท่านใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านใดสนใจนะคะวันนี้ขอเปิดแบ่งปันราคาพิเศษเลยนะคะที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทนะคะปิดตาปุโตนะคะปลดหนี้หลังยันนะนะคะ นี่ค่ะ ได้มาพร้อมกล่องนะคะท่านองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ท่านได้ไปนะคะเก็บได้เลยนะคะองค์นี้550บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการนี้เป็นพิมพ์ปลดหนี้เหมือนกันนะคะท่าน พระปิดตาหลวงปู่โตนะคะปลดหนี้ค่ะองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะท่าน แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทนะคะใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกของท่าน นิ้วมือท่านชัดนะคะ550บาทค่ะท่าน สวยงามมากเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ550บาทค่ะสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นลีลาเม็ดขนุนนะคะท่านเป็นเนื้อชินนะคะองค์นี้นะคะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะเป็นเลี่ยมกรอบลงยาด้วยค่ะท่านเป็นลายไทยนะคะ เป็นพระกุดั้งเดิมเลยนะคะ ผิวสวยนะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะที่500บาทพร้อมส่งของท่าน500บาทนะคะพร้อมกรอบเลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ เนื้อนะคะท่านเป็นคราบนะคะเป็นพระกุเก่าเดิมเลยนะคะ500บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ รายการนี้นะคะท่านองค์นี้เป็นหลวงพ่อหลิวนะคะ วัดไร่แตงทองค่ะจังหวัดนครปฐมค่ะหนูเคยไปกราบไหว้ท่านด้วยนะคะหลวงพ่อหลิวนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองเลยนะท่านเป็นรูปเต่าเลยนะคะ เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นมหาลาภนะคะท่านรุ่นมหาลาภเนื้อทองแดงค่ะคุณท่านดูผิวองค์พระนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะท่าน600บาทนะคะ รุ่นมหาราบนะคะ 600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 19 นะคะ เหรียญนี้ไม่ควรพลาดค่ะท่านเลี่ยมกรอบนะคะ มาดูกรอบกันก่อนนะคะ เป็นลงยาค่ะ ลงยาสวยๆเลยนะคะ ล้อมรอบเลยนะคะท่าน นี่ค่ะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะเนื้อทองแดงนะคะ คุณท่านสังเกตนะคะ รอยจานบนเหรียญชัดๆสวยๆนะคะ แสงไฟอาจจะสะท้อนต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดค่ะ องค์นี้นะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 นะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่ 750 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 750 บาทนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์รุ่นเสาห้าของท่านของหลวงปู่หมุนนะคะ ทิติซีโรวัดป่าหนองลมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นเหรียญปี 2543 ของท่าน เหรียญกลมใหญ่ด้วยนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ วันนี้ขอเปิดแบ่งปันนะคะ ที่ 500 บาทพร้อมส่งของท่าน เนื้อเงินด้วยนะคะ 500 บาทเท่านั้นค่ะ มีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะท่าน เสาห้าบูชาครูนะคะ 233 ค่ะ ท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ ดวงตานะคะท่านเห็นเป็นเม็ดกลมด้านในเลยนะคะ เส้นคมๆเลยนะท่าน ไม่ควรพลาดนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะ 500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สวยงามมากค่ะท่าน พร้อมกล่องเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ หน้าเหรียญเส้นคมๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมค่ะ 500 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รุ่นมหาราบของท่าน เป็นพระกิ่งนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้เลยนะคะ พระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะคะ สวยงามมากเลยนะท่านขออนุญาตนะคะ ใต้ฐานค่ะ มีตอกโค้ดด้วยนะคะท่านใต้ฐานพระกิ่งนะคะ นี่ค่ะ พระกิ่งรายการนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่350บาทเท่านั้นค่ะท่าน350บาทนะคะพระกิ่งหลวงปู่โตะนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะท่าน พร้อมกล่องเลยนะคะ ปิดตาหลวงปู่ไข่รายการนี้นะท่านคราบสีทองตรงนี้นะคะเป็นคราบองค์ลงรักปิดทองนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะวันนี้พิเศษให้จริงๆเลยนะท่านอยากให้คุณท่านได้เก็บกันนะคะ แบ่งปันนะคะที่350บาทค่ะ350บาทค่ะถ้าเป็นลูกค้าเก่าเดิมนะคะท่านสนใจนะคะเดี๋ยวหนูให้ราคาพิเศษเลยนะคะ นี่ค่ะ350บาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะด้านหลังนะคะท่านก็จะเป็นยันนะคะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเช่นกันนะคะขอแบ่งปันที่350บาทเท่านั้นค่ะท่าน350บาทนะคะองค์สวยๆแบบนี้นะท่าน ไม่ควรพลาดเลยนะคะ350บาทค่ะนี่ค่ะ หลังแบบนะคะท่านเก่าเดิมเลยนะคะท่านใดสายปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ350บาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะปี2503ของท่านอายุท่านได้82ปีนะคะ นี่ค่ะเส้นใบหน้าท่านคมชัดนะคะปี03นะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทพร้อมส่งนะคะท่าน รายการนี้นะคะ400บาทค่ะมาพร้อมเลี่ยมเป็นกรอบสแตนเลสนะคะ เหรียญสวยค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะท่าน หลวงพ่อฉุยนะคะองค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าค่ะขอแบ่งปันที่400บาทเท่านั้นเลยนะคะ เหรียญพ่อฉุยนะคะท่าน400บาทค่ะเนื้อองค์พระท่านสวยนะคะ นี่ค่ะท่าน400บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการนี้นะคะ หน้ากล่องนะคะท่านวัดบ้านจานนะคะเป็นรุ่นมหาสมปรารถนานะคะรายการนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เหรียญรายการนี้นะท่านหลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะอายุ106ปีค่ะรุ่นมหาสมปรารถนาพิธีพุทธภิเษกนะคะวัดทรัพย์ลำไยสามัคคีธรรมและวัดระฆังโฆสิตารามของท่านเหรียญนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านเก็บเนื้อองค์พระนะคะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นของท่าน650 บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันกันนะคะไม่อยากให้คุณท่านพลาดนะคะนี่ค่ะรุ่นสมปรารถนาหลวงปู่หมุนนะคะเหรียญสวยๆเนื้อผิวสวยๆของท่านสวยงามมากเลยนะคะลูกประคำชัดเจนเลยนะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะได้พร้อมกล่องเลยนะคะท่านอายุ106ปีนะคะวัดบ้านจานค่ะสวยงามมากเลยนะคะ650 บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีค่ะท่านพร้อมกล่องเลยนะคะองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะปิดตายันดวงเล็กใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะคุณท่านดูเนื้อองค์พระนะคะจะเห็นว่าเป็นเนื้อแบบแตกลายนะคะขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะปิดตายันดวงเล็กนะคะนี่ค่ะท่านคุณท่านดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะสวยครบสูตรค่ะปิดให้ทันนะคะท่านหาองค์สวยๆมาพร้อมกล่องแบบนี้ยากค่ะท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะนะคะ550 บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะและหลวงพ่อเดิมนะคะรุ่นช้างคู่นะคะท่านวัดท้ายน้ำนะคะตำบลท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะรุ่นนี้นะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะบางคลานนะคะท่านรุ่นช้างคู่นะคะวัดท้ายน้ำนะคะเหรียญนี้นะท่านสวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะท่านดูความเก่าเดิมนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะท่านองค์นี้เป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะรุ่นช้างคู่นะท่านท่านใดสนใจเหรียญนี้นะคะขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบของท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านเหรียญนี้นะคะ มาพร้อมกรอบเลี่ยมสแตนเลสนะคะท่าน 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 20 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพัดยศนะคะของหลวงปู่โต๊ะค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะท่าน เหรียญสวยนะคะ 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 21 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระปิดตาของหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเท่าค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะท่าน ขอแบ่งปันนะคะที่ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 400 บาทพร้อมส่งค่ะท่าน สวยงามมากเลยนะคะ มาพร้อมสายสิญจน์ผูกนะคะท่าน เลี่ยมเก่าพลาสติกเดิมเลยนะคะ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้ค่ะท่าน นี่ค่ะ มาพร้อมสายสิญจน์นะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 22 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะท่าน ขอแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 400 บาทพร้อมส่งค่ะ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ องค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสของท่านเนื้อพุนแบบนี้เลยนะท่านหลวงปู่ยิ้มท่านนะคะ เนื้อท่านจะสวยแบบนี้เลยนะคะ เก่าเดิมเลยนะคะ 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 23 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ พระอาจารย์คูณปริสุทธโธค่ะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ ปี 19 ท่าน เหรียญนี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมกันได้หรือเก็บไว้ในกล่องแบบนี้ได้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เหรียญนี้คุณท่านดูนะคะ รอยจานบนเหรียญชัดๆเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะท่านรอยจานนะคะ ดูได้ด้วยตาเปล่าค่ะ นี่ค่ะ เนื้ออัลปาก้านะคะ สวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อคูณรายการนี้ขอแบ่งปันที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะ 600 บาทพร้อมส่งนะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 นะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ 600 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็น 300 กว่า EP แล้วนะคะคุณท่านส่งทุกบ้านนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่าย รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะท่านแอดไลน์มาทางเบอร์โทรได้เลยนะคะ หนูจะขึ้นไว้ให้นะคะ ลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ